ความประทับใจในการเป็นคุณครูคุมองหรือประสบการณ์ในการเป็นคุณครูคุมองนะคะการเปิดประสบการณ์ของตัวเองค่ะเปิดประสบการณ์ในการเรียนรู้ต่างๆมากมายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้จากนักเรียนการเรียนรู้จากผู้ปกครองการเรียนรู้กับบริษัทและการเรียนรู้กับคุณครูผู้ช่วยค่ะทำให้เราอะค่ะได้รู้จักคำว่าการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดเชื่อมั่นอย่างมากเลยค่ะว่าตัวเราเองเนี่ยสามารถที่จะสร้างให้เด็กๆของเราอะค่ะมีการเรียนรู้ไม่สิ้นสุดได้เหมือนกับตัวเราเองดังนั้นไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ในรูปแบบใดคุณครูเชื่อมั่นอย่างมากค่ะในอนาคตข้างหน้าทุกๆคนค่ะก็สามารถที่จะเรียนรู้และพัฒนาตัวเองไปได้เป็นอย่างดีผ่านระบบการเรียนคุมองแน่นอนเลยค่ะ 25 ปีแล้วใช่ไหมคะขอบคุณในความทุ่มเทในการทำงานของเจ้าหน้าที่และก็พนักงานของคุมอง Thailand ทุกคนนะคะที่ทำงานตลอด 25 ปีที่ผ่านมาเชื่อว่านะคะเราจะจับมือกันเดินต่อไปในอนาคตนะคะและคิดว่าการที่เราผ่านอุปสรรคที่เจอปัญหาหนักๆกันมาก็จะทำให้ทุกๆคนค่ะแข็งแรงมากขึ้นและทุกคนก็จะมีกำลังใจมากขึ้นเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะขอบคุณมากค่ะ